สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของ Mango วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงมะม่วงหัดออฟเลนนะคะ กับเกม rov นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ได้เลือกเป็นเลน offlane เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอือจะเลือกเป็นตัวอะไรดีเนาะ เนื่องจากว่าในช่วงมะม่วงหัดออฟเลนใน อี พี ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับที่ดีก็เลยงอก อี พี สอง ขึ้นมานะคะ ก็ยังอยู่กับน้องยีน่าอีกเช่นเคยเนาะ ในช่วงมะม่วงหัดออฟเลนเนี่ยก็เรียกว่าเล่นด้วยกันดีกว่าเนาะ คิดวิเคราะห์แยกแยะไปด้วยกันนะคะ ใครมีไอเดียอะไรที่เป็นประโยชน์กับการเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เยอะๆเลย และในการ draft ตัวในครั้งนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าไม่มีหลักการอะไรเลยจ้า แต่เรารู้อยู่ละว่ายีน่าเนี่ยไม่ชอบฮายาตุ แล้วก็ประเด็นคือตัวละครค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ก็มีตัวนี้แหละที่พอจะทูๆไถๆไปได้ เอาละค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ draft ตัวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปเริ่มในตัวเกมกันเลยดีกว่า มาดักพุ่มตรงนี้เช่นเคยนะคะ ก็ไม่ได้จะทำอะไรหรอก ก็คือแค่จองไว้เพื่อเป็นความสบายใจของเรานะคะ ไปไหนหนออ่าวันนี้เราก็ทนเลนกับเออไอรินะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เคลียร์เลนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ไปเติมเพื่อนๆหน่อยดีกว่าเนาะ เผื่อว่ามีฟงมีไฟไปอยู่ใกล้ๆจะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆได้บ้างอะไรบ้าง อืม ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พลาดวายกับเลนสิคะรออะไร เออ แต่เหมือนว่ายังไงเราก็จะไปรับเลนไม่ทันนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนๆไปก่อนละกันเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันสมควรหรือเปล่า แต่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลย ในเมื่อเราเสีย creep ไปประมาณหนึ่ง wave นะคะ เราก็จะทำการเก็บ object ต่างๆเนาะ ปูนิ่มนี้ก็คือน่าสนใจ ขออนุญาตแวบนิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยจ้ะ ไปรับเลนก็ อุ๊ปส์ <laughs> โอเคค่ะ ขอรับ wave นิดนึงเนาะ เออ ตกตื่นใจนะคะ skill ไม่มีเลย เออ เอาตัวนี้ละกันนะคะ จะได้ไหมเนาะ เออ ได้อยู่นะคะ ต้องขอบคุณออริกี้ด้วยนะ โอ้โอไม่ไหวละ ออกออกออกด่วนด่วนบาย โอ้ยโธ่จะทำเพื่อนตายหรือเปล่า เอาไง ช่วยได้ไหม เออ ช่วยไม่ได้จริงขอโทษด้วยนะคะ ทำเพื่อนตายไปสอง อืม เศร้า มาเอาใหม่ได้ละเดี๋ยวเราจะไปทำการเคลียร์เลนของเราก่อนเนาะเนื่องจากว่าอีกกี้ก็มาละก็เล่นใครเลนมันละกันอุ้ย เอาของเราไปเดี๋ยวเหอะยังไม่กลับอีกเหรอฮายาตุ <laughs> อยู่ในป่าเรานานแล้วนะเคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกลางละ เนี่ยเห็นไหมคือเราไม่ชอบเลยอะคือแบบลอยนานไม่ไหว จริงๆอะเราควรที่จะออกรองเท้าออกันซีซีเนาะแต่ว่าไหนๆก็ซื้อไปละไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันเกมมันยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้เนาะเนื่องจากว่าดาวกระจายของไอริเนี่ยก็ทำให้เราลอยนานอยู่แล้วก็วีล่าก็จุบนานเช่นกันในส่วนของไฮยาเตะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเหนียวหนืดมากเลยทีเดียว ในเมื่อเคลียร์เลนกลางเสร็จแล้วเราก็กลับไปรับเลนของเราแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละไปไหนต่อดีเลนกลางดีไหมเผื่อมีตรงมีเติมอะไรอย่างงี้นะคะในส่วนของไฮยาเตะนั้นก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่นะ ไหนๆก็มาแล้วขอปูนนิดนึงได้มะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปเคลียร์เลนเราเนาะ อุ๊ยโดนนะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการออกเป็น Broken Spear นะคะเขาบอกว่าใช้กับสตูเกราะต่ำเนาะมันน่าจะเป็นอะไรที่เก๋กูดรีกูดกับวีล่าไฮเยเตะและด้วงใช่ไหมหรือมีอะไรที่กูดกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ไปเติมเพื่อนอย่างสบายใจนะอุ๊ยได้ไหม ขอบคุณนะคะที่ให้บัฟฟ้าแก่เรา เออใจร้ายนะแกงดวงวิ ไม่ได้แล้วค่ะเออจังหวะนี้น่าจะไม่ได้นะเขาอยู่ข้างในกันหมดเลย เอออย่าทำย้อนสิ <laughs> ย้อนสู้นะเออ โอเคเดี๋ยวเราทำการตีปูนนิดนึงเนาะน้องสไตล์อยู่แล้วโอเคคิดไปก่อนละกันดูยังไม่ค่อยมีอะไร เริ่มมาแล้วนะเอาไงดีอะ เข้าได้ไหมกลัวเข้าไปแล้วโอ้โหเต็มดอกนะคะ ขอโทษด้วยไปดีกว่ากลัวอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอาไปละ เคลียร์คลิปเนาะกลับไปที่เดิมค่ะ โอ้ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทริคดีๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะเราจะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยเฮ้ยได้ไหมโอ้โหไม่ทันว่ะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์บนก่อนเพราะว่าคลิปเข้าป้อมแล้วจ้า โอ้ไม่ได้นะผิดทาง <laughs> โอ้ยผิดทาง ไปละกลับบ้านนะคะเขินกะมาเก็บเขา skill ว่าวทั้งเซตเลยนะคะ มาไปต่อกันดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทำเลนล่างให้เราแล้วนะคะเราก็จะไปกลางเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จัดการเลนกลางเสร็จแล้วเนาะ ก็ไปรับเลนล่างเลย ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ที่ต้องคอยรับเลนต่างๆเนาะ เรียบร้อยอีกหนึ่ง good เค good very good ที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มีส่วนร่วมทั้งหมด สาม เต็ม หก เนาะ เป็นอะไรที่พอดูได้อยู่ไม่น่าเกลียด อะไรคือเพิ่งรู้ น่าจะคุยกับเพื่อนในทีมเขานะ เช่นเคยค่ะ ทำหน้าที่ของเรานะคะ หน้าที่ที่แสนจะเปล่าเปลี่ยวหัวใจ <laughs> อ๋อขอเป็นกำลังใจให้ชาว offlane มือใหม่นะคะ ก้าวข้ามผ่านความโดดเดี่ยวเดียวดายนี้ไปให้ได้เนาะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่น mage ไง มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่เหงาไปไหนไปกัน สองสามคนอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> พอมาเล่น offlane ปุ๊บก็แบบเอ้ยยากนิดนึงการแบบปรับตัวเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเดินเกมนะคะ และในส่วนของไอเทมนั้นนะคะ เราก็เลือกตามสมรภูมิรบของเขาเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยเซียนเรื่องไอเทมเท่าไหร่เนาะ ในส่วนของ The Diminisher นั้นก็คิดว่าน่าจะเก๋กูดเพราะว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่รู้มาว่าสามารถลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มพลังการโจมตีได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคลิปนั้นนะคะ เราก็จะพยายามคัดแต่เกมที่น่าดูน่าดูเนาะ เกมแพ้ๆก็มีละ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครอยากดูเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็จะพยายามดันคลิปสูงๆนิดนึง ทางด้านนี้น่าจะได้ป้อมไหมทุกคนว่า อุ๊ย คลิปยังไม่เข้านะ โอ้โห มารับเลนแล้วโดนตุ๊บไป อือหือ แม่เจ้า ถ้าครบเซตนี้ก็อาจจะตุเย่วาตานาเบ้ไปได้ เอ้ย <laughs> นึกว่าวง นึกว่าวงเฮเลน โอ้โห งงนะคะ ขออภัยนิดนึงดีไม่ตาย เฮ้ย ได้ไหม เอาไงดี อือหือ โอ้โห จุบวีล่า ก็กะจะฟิกไปหาอยู่นะคุณแม่ น่าจะได้ป้อมนะทุกคนรอบนี้ และในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราขออนุญาตเปลี่ยนเป็นล็อกชิลนิดนึง เนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจในหลักการทำงานของ The Diminisher เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้จังหวะไหนเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตทำการศึกษาเพิ่มสักนิดนึงก่อนที่จะใช้นางอีกรอบนะ โอเค ตอนนี้ก็มีคนรับเลนให้เราละ เราก็จะกลับมาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่ามีอะไรที่ต้องเติมเนาะ อุ๊ย ไม่ได้ละ ต้องไปละ อื้อหือ สู้นะ <laughs> ตามเหลือเกิน โอเคค่ะ น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราทำการกลับบ้านเติมเลือดนิดนึงเนาะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนส่งกลับบ่ออัตโนมัติไปได้เลย ก็เท่าที่เราสังเกตนะคะ ตอนนี้คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือวีล่า จุ๊บของนางเป็นอะไรที่มรณะนะคะ ในส่วนของเบลดัมนั้นเราก็ยังพอที่จะแดชได้อยู่เนาะ มา ต่อกันเลยเคลียร์ creep นิดนึงโอ้คุณแม่มาเสิร์ฟความมรณะให้ถึงที่เลย อุทัยมงก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ trick ดีๆทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำช่วงมะม่วงหัด offlane ต่อมากๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการดักพุ่มนิดนึงเนาะ อ้าว <laughs> อย่างนี้เขาเห็นเราไหม เขาส่งลูกแก้วมาแบบนี้เขาเห็นเราหรือปะ อุ้ยเบาดำหูบอีกกี้ไปแล้ว เอาไงดี หาจังหวะนิดนึงนะ โอเคตรงนี้น่าจะได้ละฮึบโอเคทุกคน จัดปุยสอง ก็ได้ assist มาหนึ่งแล้วก็ kill หนึ่งเนาะก็เป็นอะไรที่เก๋ good very good มากเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็จะทำการเคลียร์ creep เนาะเพราะว่าเหลืออีกป้อมเดียวเท่านั้นเราก็จะง่ายขึ้นมากโขนเลยทีเดียวนะคะได้อยู่นะไม่มีใครกันเลย Victory นะคะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายๆคนนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสให้เราได้เล่นมากโขเลยทีเดียวเนาะก็เลยเป็นที่มาของ mvp ในคลิปนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปังปุริเย่ทุกเกมนะ บางเกมที่โหลก็มีจ้าเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยถ่อมตัวไม่ใช่นะคะ <laughs> มันก็ต้องจับจังหวะกับเน็ตเราด้วยบางทีก็เน็ตไม่เป็นใจมีความเหนียวโดดไปยืนตรงกลางก็มีสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย